เข้าเขตลำปางแล้ว ป้ายมืดไปหน่อย นี่ได้ ได้
แจ้ซ้อน
มันก็จะย้อนแสง โอ้ สวัสดีเจ้า วันนี้ก.กวางปาแอ่วก็มาอีกแล้ว ตอนนี้กวางอยู่ที่จังหวัดลำปางเจ้า กวางออกจากเส้นดอยสะเก็ดขึ้นมาตางเทพเสด็จ แล้วก็โผล่มาตางเขตลำปาง ตอนนี้กวางอยู่ที่กิ่วหิน เป๋นอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเจ้า ซึ่งอันนี้คือจุดชมวิวระหว่างทางเนาะ ก็เห็นว่ามันมีแบบวิวอะหยังสวยงาม ก็เลยแวะมาลองมาผ่อกั๋นว่ามันเป๋นจาใดเจ้า อันนี้ก็เป๋นกิ่วหิน มีความสูงที่ระดับน้ำทะเล 1,431 เมตร ในป้ายบอกว่าเป๋นประตูสู่ลำปาง ปลายทางฝันเจ้า แล้วก็จะมีเส้นทางเดินธรรมชาติอยู่ตรงนี้ เฮาจะลองเตียวมาผ่อกั๋นเจ้าว่าเป๋นจาใด ซึ่งอากาศต๋อนนี้คือหนาวมาก คือแบบหนาวมาก ต๋อนนี้เวลา 9 โมงเกิ่งเจ้า แดดจัดแต่อากาศเย็นลมหนาวมาก กิ่ว กิ่วก็คือแบบ กิ่วอะ ก็คือแบบขึ้นสูงเลยเจ้า คงจะเป๋นกิ่วหินตี้มันสูงๆ นั่นแหละ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเฮาจะเตียวขึ้นไปกั๋น สวย สวยเจ้า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกั๋น เป๋นจุดชมวิวตี้แบบ แบบเหมือนเฮาอยู่บนยอด <laughs> เหลียวมาด้านนี้คือสะดุ้งเลย มันเป๋นหน้าผาลงไปเลยเจ้า คือแบบเราอยู่บนยอดหินเลย สวย แต่ว่าแนะนำคือถ้ามีเด็กอย่าขึ้นมาเลยค่ะ อาจจะอันตรายได้เจ้า นี่ รับลม ลมเย็น ลมพัดมาแบบ คือถ้าว่ามีแดดนี่คือหนาวมากอะ คือตอนนี้ยังหนาวนะ แดดจัดขนาดนี้คือยังหนาวอะค่ะ มือแบบมือสั่น น่าจะเดินได้ถึงตรงนี้แหละ เพราะว่าถ้าไปตรงนั้นก็จะอันตรายเกินไปค่ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป๋นแบบจุดแบบชมวิว แบบวิวธรรมชาติจริงๆ เลย แบบบ่มีอะหยังมารบกวนเลย คือสวยงามเจ้า ระหว่างทาง ถ้าใผได้มาเส้นนี้ เส้นจากเทพเสด็จเนาะ เส้นจากเจียงใหม่มาตางดอยสะเก็ด ขึ้นมาทางตำบลเทพเสด็จ ทะลุมาตางลำปาง สามารถแวะได้เจ้า นี่เป๋นแบบเหมือนเขตติดต่อของเจียงใหม่ลำปาง สวยงาม และนี่ก็เป๋นอีกหนึ่งจุดที่พักชมวิวทิวทัศน์นะเจ้า ต๋อนนี้กวางอยู่ตี้แจ้ซ้อนเจ้า ตะกี้จากตี้กิ่วหินมาก็จะขับผ่านหมู่บ้านแม่แจ๋มมา ผ่านแม่แจ๋มมา ต๋อนนี้ก็อยู่ตี้แจ้ซ้อนเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นวิวทิวทัศน์ตี้มีหื้อเฮาชมในระหว่างทางเจ้า ก็สามารถมาถ่ายรูป เก็บวิวมุมสูงตรงนี้ได้เจ้า ก็เป๋นจุดชมวิวตี้สวยงามอีกตี้นึ่งเจ้า ลมก็จะพัดโชยมา ลมเย็นเจ้า แดดแรง เดี๋ยวเฮาก็จะเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางของเฮาเจ้า
มีแค่สามคนเอง
มีโคลนดูดด้วย แล้วตอนนี้เจ้ากวางก็มาถึงที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ซึ่งเป๋นบ่อน้ำพุร้อนเจ้า โดยปกติเนี่ยจะเจอกวางได้ตี้น้ำพุร้อนดอยสะเก็ด หรือว่าใก้ๆ หั้นก็จะมีน้ำพุร้อนสันกำแพงเนาะ อันนี้คือมาในเขตลำปางก็จะมีบ่อน้ำร้อนในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเจ้า ซึ่งอยู่ในภายใต้การดูแลของกรมอุทยานเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นแบบมีพื้นที่ลานกว้างๆ มีแบบโขดหิน แล้วก็จะเป๋นแบบ น้ำร้อนเป๋นบ่อ เป๋นบ่อ เป๋นบ่อจะอี้เจ้า หื้อมาแจ้ไคล หื้อมาแอ่วพักผ่อนเยี่ยมชมถ่ายรูปเจ้า ถ้าใผเกยไปน้ำพุร้อนตี้ฝางก็จะประมาณนี้ ก็จะคล้ายๆ กั๋น อันนี้ก็จะเป๋นอีกหนึ่งบรรยากาศนึ่งเจ้า นี่ก็จะปามาแวะผ่อแวะชมบรรยากาศในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนี่เจ้า ซึ่งในบ่อน้ำร้อนเนี่ยก็จะมีโขดหิน เขาจะทำเป๋นโขดหินทางเดินเจ้า เป๋นทางเดินแล้วก็จะมีบ่อเล็กๆ น้อยๆ อยู่ระหว่างข้างทางเดิน และแต่ละบ่อมันก็จะมีป้ายอุณหภูมิบอกว่าแต่ละบ่อเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็แช่ไคลใช้เวลาเต้าใด ก็จะมีลักษณะจาใดนะเจ้า แต่ว่าก๋านเดินนี่ก็ต้องดูดีๆ หน่อย เพราะว่าจะมีบ่ออยู่ระหว่างทางเดินเลย เพื่อความปลอดภัยของทุกคน แล้วถัดจากบ่อน้ำร้อนนี่ก็จะมีเป๋นจุดตี้หื้อนักท่องเที่ยวนั่งกิ๋น นั่งพักผ่อนหย่อนใจ๋กั๋นนะเจ้า แล้วก็จากก๋านฟังเสียงแล้วน่าจะมีน้ำอยู่ตรงข้างนั่น ลองเตียวไปผ่อกั๋นเจ้าว่ามีอะหยังอยู่ตรงหั้นเนาะ ข้างนี้ก็จะเหมือนว่าจะเป๋นตรงป๋ายๆ ของน้ำตกแจ้ซ้อนเจ้า ก็จะอยู่ข้างกับน้ำร้อน บ่อน้ำร้อน เป๋นแบบน้ำตกเล็กๆ อยู่นะ น้ำตกเล็กๆ มาไหลอยู่ข้าง เด็กๆ ก็มาเล่นกั๋น เฮาเตียวไปผ่อตี้บ่อน้ำร้อนแจ้ซ้อนนะเจ้า จากตี้บ่อน้ำร้อนขึ้นมาแหม 800 เมตร ก็จะเป๋นจุดลานจอดรถเพื่อตี้จะไปหาน้ำตกแจ้ซ้อนเจ้า แต่ว่าเฮาต้องเตียวขึ้นไปแหม 200 เมตรถึงจะถึงน้ำตกแจ้ซ้อนเจ้า ไหนๆ เฮาก็เข้ามาในเขตอุทยานนี้แล้ว ถ้าบ่ไปก็เหมือนว่ามาบ่ถึงเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวกวางจะเตียวขึ้นไปผ่อน้ำตกแจ้ซ้อนเจ้า โดยน้ำตกแจ้ซ้อนนี่นะเจ้า จะมีอยู่หกชั้นที่ดูจากป้ายนะเจ้า โดยชั้นที่ 1 เนี่ยก็คือขึ้นไป 200 เมตร จะเป๋นว่าจื้อว่าตาดหลวง ชั้นที่ 2 จื้อว่าตาดทราย ขึ้นไปอีก 240 เมตร ชั้นที่ 3 ตาดทราย 275 เมตร ชั้นที่ 4 ตาดลุง 300 เมตร ชั้นที่ 5 วังหม้อ 320 เมตร และชั้นที่ 6 วังคก 345 เมตร เดี๋ยวกวางจะเตียวขึ้นไป 345 เมตรเจ้า ซึ่งเมื่อเดินเข้ามานี่คือแบบสัมผัสได้ถึงอากาศที่เย็นสบายแล้วก็มีความชื้นเจ้า จะมีเสียงน้ำไหลแบบเย็นสบาย เพลิดเพลิน โดยป๋าตี้เฮาหันเป๋นฝูงตะกี้นะเจ้า ก็คือป๋าพวงหินเจ้า ซึ่งจะอยู่รวมกั๋นเป๋นฝูง ฝูงละ 10 ถึง 20 ตั๋ว อาศัยอยู่ในบริเวณน้ำตกและลำธารบนภูเขาเจ้า โดยน้ำตกแจ้ซ้อนเนี่ยเจ้า เกิดจากก๋านไหลของน้ำจากลำน้ำแม่มอนเจ้า ไหลลงมาต๋ามลำดับชั้นความสูงของในเขตอุทยานนี่เจ้า ก็จึงเกิดมาเป๋นน้ำตกหกชั้นตี้เฮากำลังหันนี่คือชั้นแรกนะเจ้า เดี๋ยวมาดูน้ำตกชั้นที่ 6 เจ้า คือน้ำตกตาดตกเจ้า อันนี้จะเป๋นชั้นตี้อยู่ข้างบนตี้สุดเจ้า ซึ่งในก๋านเดินทางเนี่ยบ่ได้ไก๋ แต่ว่ามันจะชัน แต่ว่าเส้นทางในก๋านเดินทางเนี่ยถือว่าปลอดภัย แล้วก็มีความแข็งแรงคงทนเจ้า สามารถมาแอ่วมาเตียวผ่อน้ำตก โดยสัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้ได้เจ้า เดินกลับกัน เจ้า